โลโลโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มที่นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ride ภาคห้ากันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ dealership นะครับวันนี้เราจะไปซื้อรถสักคันหนึ่งนะวันนี้เรามารีวิวคันไหนกันดีทุกคนอืมดูจากทรงแล้วไปคาวาซากิบ้างดีกว่านะครับมีอยู่คันหนึ่งที่น่าจับตามองมากเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าคันนี้ครับผมคาวาซากิ Z H ทู นะครับอ้าวอาจจะงงว่าเฮ้ยมัน เอช ทู อาร์ หรือเปล่าพี่มันจินนินจา เอช ทู หรือเปล่ามันคือ Naked Bike ครับผมเพราะว่ามันมีตัว Z นะฮะมันคือ Naked Bike ที่มี Super Charge ครับผมเอ้าเฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยพี่อันรถมี Super Charge ด้วยเหมือน เอช ทู อาร์ เหมือนพวก เอช ทู เลยใช่ครับผมมันเป็น เอช ทู นั่นแหละนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเป็น Naked Bike นะครับเออมันจะแปลกหน่อยนะงงไหมไม่ต้องงงนะครับเหมือน เอช ทู อาร์ เอช ทู เลยนะครับแต่ว่ามันอยู่ในรูปร่างของ Naked Bike นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราซื้อคันนี้เลยนะครับราคา หมื่นเจ็ดพัน นะครับมีสีแดงสีเขียวอืมเอาสีเขียวดีกว่านะครับผมซื้อเลย หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมนี่สวยงามสวยงาม Naked Bike คันใหญ่ๆแบบนี้ว้านี่นี่โอ้โหฉากเปิดตัวอลังการงานสร้างมากเลยนะครับนี่โอ้โหเป็นไงรอลาเอาการนะครับว้าและนี่คือมอเตอร์ไซค์ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปกันที่อ่า Bike Tuning ดีกว่านะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ Bike Tuning ดิเอ่อเราเราต้องไปที่ไหนวะมันถึงจะมันถึงจะขึ้นอ่าอ่ะอันนี้ละกันนะครับผมอ่านี่อ่าคาวาซากิ Z เอช ทู เนี่ยมันจะเป็น Naked Bike ที่มี Super Charge นะครับมี Super Charge มาอัดอากาศช่วยนะครับผมสังเกตที่อ่าตรงตะแกรงสีเขียวๆทางด้านซ้ายของรถนะครับผมก็จะอยู่ขวามือผมนะทางด้านซ้ายของรถจะเห็นตะแกรงเขียวๆเห็นปะนั่นแหละครับมันเป็นเป็นช่องที่อวกาศเข้านะครับไปอัดอากาศนะครับเข้าเครื่องนะครับผมนะมันเป็นช่องที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับสีเขียวเห็นปะอ่าแล้วมันจะไปดัน supercharge ที่อยู่ตรงนี้ครับผมแดงๆเห็นปะเห็นแดงๆที่อยู่ตรงนั้นปะนั่นคือ supercharge ครับผมนะฮะรับรองว่าคันนี้แรงแน่นอนครับเพราะว่าคันนี้เป็นพันซีซีนะครับแล้วก็เป็นรถสี่สูบที่มี supercharge ด้วยนะครับกำลังสูงสุดตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณสองร้อยแรงม้านะครับผมสองร้อยแรงม้าไม่ธรรมดานะครับเฮ้ยแล้วถ้าเป็นพวก เอช ทู อาร์ นะพี่พวก เอช ทู เนี่ยมันแรงขนาดไหนเดี๋ยวไปกันที่คาวาซากินะครับผมแล้วก็ไปดูไอ้ตัว เอช ทู ดิคาวาซากินินจา เอช ทู อยู่ไหนเอ่ยหาแป๊บหนึ่งนี่นินจา เอช ทู นี่จะสองร้อยสามสิบนะครับโอ้โห เอช ทู อาร์ ล่ะ เอช ทู อาร์ นี่สามร้อยสิบนะครับโอ้โห แรงจัดๆนะครับผม แรงแบบนี้เดี๋ยวเราเอาไปลองกันดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ race นะครับ single race นะครับ แล้วก็ไปที่ track track ไหนดีอะขอทางตรงเยอะๆหน่อย มันน่าจะมีอยู่ map เดียวแหละนะครับ นั่นก็คืออินเตอร์นั่นเองนะครับผม นี่ นี่คือทรงของรถนะครับ อ่า คนนี้ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะฮะ ส้นเท้าแตะไม่ถึงพื้นนะครับผม naked bike ที่จะสูงๆอยู่แล้วเนาะเออประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็น naked bike ที่ไฟหน้าไม่ได้ติดกับแฮนด์รถอะทุกคน เวลาเราเลี้ยวอะไฟมันมันไม่ได้เลี้ยวตามนะครับแบบนี้อ่ามันคล้ายๆแบบพวกรถสปอร์ต sport bike เลยนะทุกคน คล้ายๆคล้ายๆประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยว burn ยางให้ดู burn ยางให้ดู นี่ burn ยางครับ โอ้โหออกตัว ไปครับ เดี๋ยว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 เราขอดูเวลาเร่งเครื่องดิ มันจะมีเสียงฟิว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 หรือเปล่า ไม่มีว่ะทุกคน รู้สึกว่ามันจะเป็น launch control หรือเปล่า ไม่มีฮะถ้าเป็น เอช ทู อาร์ มันจะมีฟิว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 นะ มันจะมีเสียงแบบฟิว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 เวลาถอนคันเร่งนะครับ แต่คันนี้เหมือนไม่มีฮะ แล้วก็คว่ำไปแล้ว คว่ำไปแล้ว <laughs> มาถึงก็คว่ำกันเลยทีเดียว ไม่เหมือน ไม่เหมือน เอช ทู อาร์ นะ เอช ทู อาร์ มันจะมีเสียงนะครับผม มันจะมีเสียงฟิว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 นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าคันนี้เป็นไงนะครับ โอ้โห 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 บิดหมดปอกนี่คือแบบ เร่งขึ้นเร็วมาก อือหือ โอ้โห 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 เบรกไม่อยู่อะครับ แรงจัด แรงจัด เอา <laughs> ขับมุมมองบุคคลที่หนึ่งรู้สึกว่าจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับผม นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมศูนย์ถึงร้อยนะครับศูนย์ถึงร้อยดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับ มาที่ทุกวันไป โอ้โห ดูฮะ ดูฮะ ดูรอบมันตีขึ้นไป โอ้โห ไปครับสองร้อยไปแล้ว ไปแล้วสองร้อยห้าสิบไปแล้วครับ โอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบไปแล้วสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบสี่ครับผมโอ้โหสองร้อยแปดสิบสี่นะ รู้สึกว่ามันจะตัน ตันนะครับผม อี ซี ยู ตัดหรือเปล่าสองร้อยแปดสิบสี่ตัดเลยนะครับโอ้โหแรงจัด แรงจัด ไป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 ฮะ ลงเนินสองร้อยแปดสิบสี่ครับผมแปดสิบห้าสองร้อยแปดสิบห้าปุ๊บตัดเลยนะฮะอุ้ยแรงจัด แรงจัดทุกคน แต่เหมือนมันน่าจะได้เยอะกว่านี้หน่อยอ่ะ ถ้าเราไปปรับเกียร์ปรับอะไรดีๆนะ แต่ตอนนี้คือเอารถไม่อยู่ครับ <laughs> เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ โหเสียงที่แบบสุดยอด เสียงสุดยอดมาก เสียงสุดยอดมาก โอ้โห ลองวิ่งดูฮะ ยกล้อ นี่ยกล้อ นี่ ยกล้อ ยกล้อ อ๋อ ว้า เดิมๆนี่ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ แล้วเสียงท่อนี่คือแบบเร้าใจมากนะฮะ อุ้ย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  <laughs> เอารถไม่อยู่อ่ะ รถมันแรงจัดนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปวิ่งกันสักหนึ่งสนามดีกว่านะครับ มาทดสอบว่ารถเดิมๆนี่วิ่งเป็นไงนะครับผม เอ่อ แล้วก็มันปรับ เอ ไอ แบบอะไรได้บ้างอะ Type Offices อ่า Same Model ดีกว่า จะได้รถเหมือนกัน เอาแบบ balance แล้วกันนะครับ คือผมไม่รู้จะปรับยังไงเหมือนกัน เอ ไอ มันดุมาก ภาคนี้ เอ ไอ มันแบบถ้าเราช้าในโค้งนี่มันเบียดมันแซงมันแบบว่ามันเบียดเราออกนอกโค้งเลยนะครับ เดี๋ยวลองเดิมๆดูก่อนนะ ว่าเดิมๆนี่เป็นยังไงนะครับ มาครับ แซด เอช ทู นะครับผม รถเหมือนกันเลยนะฮะ ไป โอ้โห เสียง เสียงเร้ามาก อืม เสียงเร้ามาก โอ้โหใจเย็นใจเย็น โอเค โอเค มีคนหลุดโค้งไปแล้วครับหนึ่งคน โอเคครับ เราก็ไปต่อเลย โอ้โห ไปฮะ อือหือ ไปฮะ เสียงนี่แบบ อือหือ สุดยอด อือหือ เสียงสุดยอดจริงโอ้ยเบรกอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วครับ ลัดไปเลยแล้วกัน บวกหนึ่งวิ มาเร็วจัด เบรกไม่ทัน โอเค โอเค ไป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 อือหือ เสียงแบบเร้าใจมากเลยทุกคน สุดยอด ไปฮะ สามรอบครับผม ไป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 โอเค สนามนี้ต้องเบรกก่อนค่อนข้างไกลพอสมควรนะว้าย <laughs> แรงเกิน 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 ไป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 โอเค สงสัยต้องปรับ เอ ไอ ให้มันเยอะกว่านี้สักหน่อยแล้วล่ะ มีเดียมรู้สึกว่าจะ อันนี้ไป โอเค โอเค ไป เข้าโค้งเนียนๆ ไปครับ ไปครับ ยกล้อหน่อย ยกล้อขึ้นไหมอ่าขึ้นครับผม นี่ยกล้อยาวๆไปครับ เอ้ยอันนี้ไม่ได้แข่งรอบเดียวนะแข่งสองรอบเอ้ยแข่งสามรอบ รอบแรกผ่านไปครับใช้เวลาหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวิ โอเค โอเควิวิไม่ได้ไม่ได้อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ผมเบรกก่อนแบบเยอะมากเลยเนี่ย เกือบไม่ทันนะ ไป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  โอเค ว่ะรถรถแรงมาก รถแรงมากตรงนี้ไม่ได้ครับผม ลัดอีกแล้ว โอเคป่ะ ผมพยายามเบรกนะเบรกแบบไกลๆเลยอะ เนี่ยเบรกตั้งแต่ป้ายแรกเลยอะ พยายามเบรกไกลๆเลย เพื่อให้มันอยู่นะครับ ภาคนี้เขา ให้ระยะเบรกมาใกล้ไปหน่อย เราต้องเบรกแต่ไกลๆเลยนะครับผม โอเค อ่าวิ่งแบบ safe ดีกว่า โอ้ย ขึ้นขึ้นมาลัดสนามอีกแล้ว อุ้ยเดิมๆก็แรงครับผม แรงใช้ได้เลยนะครับ สุดยอดถึงความแรง พันซีซีอ่ะทุกคนก็แรงอยู่แล้วเนาะ พันซีซีอ่ะแรงอยู่แล้วแรงอยู่แล้วแรงอยู่แล้วว่าไงว่าไงล้มไหมล้มไหมไม่ล้มครับผม ไปกันต่อครับ โอเคครับรอบสุดท้ายครับผมเข้าเส้นชัยแบบชิวๆไป ยกล้อเข้าไปเลย วู้ฮู้ ไปชิวๆไปครับผม ก็ถือว่ามันอยู่นะขับมันมากแต่อยากให้ top speed มันเยอะกว่านี้สักหน่อย มันคงจะแบบ เฟี้ยวฟ้าวดีนะครับผมเดี๋ยวเราไป tuning เลยดีกว่านะครับ ไปปรับเครื่องยนต์เลยนะให้มันเป็นเลเวลสอง อ่าตอนนี้สองร้อยแปดแรงม้าครับผมเพิ่มม้ามาแปดตัวแล้วนะแล้วก็แน่นอนครับผมใส่ เอส ซี Project นะครับผมชอบท่อสั้นๆนะอ่า จัดไปครับแล้วก็เบรกครับผมอัปเกรดเบรกให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ อ่าจะได้เบรกแบบว่าระยะสั้นๆนะครับ โช้คก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นโช้คแบบ racing นะฮะจะได้ปรับได้แต่ผมก็ปรับไม่เป็นหรอกเอาจริง <laughs> เปลี่ยนโซ่ใหม่เปลี่ยนล้อให้มันเป็นล้อคาร์บอนนะฮะจะได้แบบล้อเบาๆหน่อยนะครับลดลงมาหลายกิโลอยู่เหมือนกันนะฮะ อ่าใส่ไปนี้แล้วกัน อ่าแล้วก็ยางครับเลือกเป็นยาง slick นะครับยี่ห้ออะไรดีอ่ะ อ่าเดี๋ยวก่อน อ่ Bridgestone แล้วกันไป ใช้ของ Bridgestone แล้วกันนะครับ แล้วก็กระจกข้างครับเอาออกนะครับผมแล้วก็ป้ายทะเบียนก็เอาออกนะครับ อ่าจะได้เป็นรถซิ่งนะครับโอ้โหสวยงามมากทุกคน สวยงามสวยงามนะแล้วมันแรงอยู่แล้วด้วยแล้วแต่งเครื่องมาแล้วแบบนี้ผมว่าเราเอาไปจูนอ่ะ เอาไปจูนแบบว่าให้มันแรงขึ้นนะผมว่า น่าจะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะ เอ่อตอนแข่งอ่ะเราไปจูนให้มันได้ top speed อ่ะ คงจะเฟี้ยวฟ้าวดีนะครับมาที่สนามเอเชียกันบ้างนะครับผม อ่าสนามไหนดีผมไปซูโก้ดีกว่าเป็นซูโก้แบบไม่เอา ไม่เอาเอ่อไม่เอาโค้งเล็กนะครับผมเบื่อโค้งเล็กละแล้วก็ปรับ เอ ไอ นะครับให้ยากสักหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะมาลองซิ่งกันหน่อยครับผม มา แซด เอช ทู ครับ ทางนั้นเลยนะครับผม สาม สอง หนึ่งไป เราแต่งมาแล้วด้วยครับบอกเลยว่าแรงมาก โอ้โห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  โอ้โหไปครับไปครับอืมอุ้ย แรงจัดแรงจัด ไป โอเค ไปครับแซง อุ้ยอุ้ยตรงนี้ ตรงนี้ผมเข้าเร็วไปหน่อย อุ้ยเดี๋ยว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  โอเคโอเคเบียดกันนิดนึง ไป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  โอเคครับ โอ้ยมันแรงว่ะ มันแรงแบบแรงมากถ้าไม่เปิด traction control นี่คือรู้เรื่องนะครับผม ไปครับ ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย หืมบอกเลยโคตรแรง อุ้ย <laughs> ขอโทษครับพี่ไม่ได้ตั้งใจ ผมลืมดูผมลืมดูถนนเมื่อกี้ ถนนมันมีทางโค้งนะเมื่อกี้ลืมดู โอเคโอเค เอาเบียดกันนิดนึงครับขออภัยครับ ขออภัยครับขออภัยครับ ไปครับ โอเคครับ ไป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  เราจะแซงเขาได้ไหม แซงได้ไหมแซงได้ไหม ไป โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบสามนะครับผม โอเค เออขับแบบนี้มันหน่อยครับ ได้เจอ เอ ไอ หลายคันอยู่ ผมว่า เอ ไอ แบบ hard กำลังดีนะกำลังเล่นสนุกเลย โอเค อุ้ย ขอโทษขอโทษโหเราไปอันนี้เกินไป เราไปเบียดเขาเกินไปครับเมื่อกี้ ขอโทษครับ โอเค โอเคไป โอเค ผมต้องใช้สมาธิหน่อยว่ะเวลาเข้าโค้งเนี่ยคือแบบถ้าสมาธิหลุดแล้วมันหลุดโค้งเลยครับ ตามเขาไม่ทันเลย ไป แต่งเครื่องมาแล้ว ต้องแรงกว่าคนอื่นดิ แต่ว่า ไม่แรงแล้วครับ หลุดโค้ง <laughs> หลุดโค้งไปแล้ว อุ้ย คุมรถไม่อยู่อ่ะทุกคน สมาธิหลุดครับผม สมาธิหลุดว่ะมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนวิ่งคนเดียวอ่ะ วิ่งหลายคนแล้วมันมันใจมันจะแซงอย่างเดียวอ่ะ แล้วมันลืมดูลายเว้ย ลืมดูลายสนามแล้วมันก็เสียไปเลยครับเสียสมาธิไปเลย เอาเป็นว่าเราขับสนุกสนุกดีกว่าไม่เอาไม่ต้องเอาแล้วที่หนึ่งที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย เอาแบบว่าขับสนุกสนุกดีกว่า เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เราจะได้ขับแบบดีขึ้นนะครับผม ตอนนี้มันขับแบบไม่มีสมาธิเลยเนี่ย เพราะว่าเราจ้องจะแซงเขาอย่างเดียวนะครับ เราจ้องไปที่ลายดีกว่า เออ ไม่งั้นก็หลุดหลุดโค้งโชว์แบบนี้ตลอดนะฮะ อ่าเอาเป็นว่า ขับแบบดูลายอย่างเดียวพอโอเค ไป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  โอ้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 เข้าลึกไปหน่อย ไปครับ ไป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 อ้าวแซงได้ครับผม อ่าตรงนี้ว่าไงครับเหมือนเครื่องเราจะแรงกว่าครับแซงได้แซงได้ โอเค โอเคมา เนี่ยถ้าผมวิ่งแบบมีสติสตังค์มีอุ๊ย ไปชนเขาอีกแล้ว ถ้าผมมีสมาธิหน่อยนะมันจะวิ่งดีมากเลยครับผม มันจะวิ่งแบบดีดีแบบดีเยอะเลยอะนะ แต่นี่คือแบบวิ่งแบบไม่มีสมาธิไง กะจะแซงเขาอย่างเดียวมันก็ลืมดูลาย พอดูแต่ลายปุ๊บมันก็ นะยากพอสมควรนะครับ ไป วู้ ไปครับ ได้อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนอันดับที่สิบหกนะครับผม ล้มไปหลายรอบมากบอกเลย <laughs> โอเค ได้อันดับที่สิบหกครับก็ถือว่ากำลังดีนะครับผม แต่จริงๆแล้วมันต้องดีกว่านี้ได้นะ มันต้องดีกว่านี้ได้ มันต้องมีสมาธิหน่อย แต่พอเล่นแบบมีสมาธิมันก็จะพากไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> ก็ ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปสนามนี้บ้างดีกว่านะครับ ไปที่แคนาดานะครับผม สนามอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาคราวนี้ผมจะตั้งใจเข้าโค้งให้ดีที่สุดนะครับ ได้ที่เท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับผม ไป โอเค โอ้ยสนามนี้ สนามนี้เป็นไง โอ้โห มีเบียดกันละ อุ้ย ขอโทษพี่ ขอโทษ ไปไปไป โอเค โอ้โห เป็นเนินว่ะ โอ้โห โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะสนามนี้ มันเป็นเนินๆน่ะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ โอ้ย เบียดกันแล้ว เบียดกันแล้ว ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ โอเค อุ้ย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  อุ้ย สนามนี้เพิ่งเคยมาว่ะ ครั้งแรกเลยนะครับผม เอาเรื่องดี เอาเรื่องดีสนามนี้ ไปซัดเกียร์หกไปแล้ว ตันว่ะ ตันสองเจ็ดนะครับ โอ้ย ตันสองเจ็ด ตันสองเจ็ด โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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 เมื่อกี้รถสายครับผม เอาไม่อยู่อะเอาไม่อยู่ โอ้ยแรงจัดอะ เอารถไม่อยู่อะคือแบบ มันแรงมาก อู้อู้ แล้วเป็นเนินด้วยตรงนี้ ไปครับ โอเคโอ้โห ตรงนี้ ไม่ไหว มาพลาดเอง โอเคโอเคมีธงเหลืองด้วยเมื่อกี้ รถล้มครับรถล้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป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  เอ้า อะไรวะไปสะกิดกันนิดเดียวเองล้มแล้ว โอ้ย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  หลุดโค้งหลุดโค้ง โอเคโอเค วู้ไม่ได้ว่ะ วิ่งคนเดียวดีกว่า รู้สึกว่า เอ ไอ มันกับผมมัน ตัดมันตัดกันอะมันตัดกันเข้าใจคำว่าตัดกันไหม วิ่งคันเดียวดีกว่า วิ่งคันเดียวน่าจะสนุกกว่านะครับผม <laughs> วิ่งหลายคันแล้วมันโอ้โอ้โอ้ระวัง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  โอเค โอ้โห แรงเกินแรงเกิน โอเคโอเค ไปฮะ รู้สึกว่าเวลาเราวิ่งไปพร้อม เอ ไอ อ่ะ มันตัดลายกันไงไม่รู้ เพราะว่าผมก็จะเข้าอีกแบบ เอ ไอ มันก็จะเข้าอีกแบบนะ เออมันเลยชนกันบ่อยครับผม โอ้ยตรงนี้เรามาแรงเกิน เนี่ยมัวแต่โม้ จริงๆถ้าถ้าสติแตกคือมันจะหลุดโค้งทันทีนะครับ มันมันพากพากมากไม่ได้ มันโม้มากไม่ได้ <laughs> โอเค ไป โอเค นี่เป็นเนินเป็นเนินเห็นไหม ขับยากอยู่เวลาเจอเนินเนินเนี่ย ไปครับ อย่าไปอย่าไป ไฟออกท่อบูบ้าบูบ้าเลยว่ะ ไปครับผม โอเค ถ้ามีสติอ่ะรับรองว่าเข้าโค้งดีมากนะครับ แต่พอไม่มีสติปุ๊บมันหลุดโค้งตลอดเลย โอเค โอเคครับรอบสุดท้ายแล้ว เข้าเส้นชัยไปเลย เย้โอ้โหได้อันดับสุดท้ายครับผมรู้สึกว่าชาวแคนาดาเขาจะได้อันดับหนึ่งด้วยนะ โอ้โหฟิลฟาวจัดไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ขับไม่ไหว <laughs> เออรถแรงดีรถแรงดีนะครับและนี่ก็คือ แซด เอช ทู นะครับรถจากค่ายคาวาซากินะครับผมขับมันมากครับคันนี้แรงมากนะเพราะว่าเป็นพันซีซีเนาะโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย